เรียนพระอาจารย์ครับ คือ ก่อนที่ตัวผมจะหาย ผมก็ได้ใช้การ ฝึก การรู้สึกตัว แล้วก็รู้สึกถึงใจ แต่ตอนช่วงแรกๆเนี่ยจะรู้สึกใจไม่ได้ แต่ฝึกไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่ง คือรู้สึกกายด้วย แล้วก็รู้สึกถึงใจด้วย แต่ถึงวันนั้นปั๊บ รู้สึกมันโพล่งขึ้นมา มันเกิดการตื่นรู้ขึ้นมาของใจ ตัวใจเนี่ยมันก็ขยายมา จนคลุมตัวผม แล้วก็รู้สึกว่าเวลาทำอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่าใจก็รับรู้ เหมือนกับว่าอยู่ภายใต้การรับรู้ของใจทั้งหมด ยืน คิดพูดทำทุกอย่าง จะทำอะไรก็ใช้ใจทำ จะฟังอะไรก็ใช้ใจฟัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมรู้สึกว่า ผมก็เพิ่ม เปอร์เซ็นต์ในการใช้ใจมากขึ้นจนถึง ประมาณ 90% ได้ แต่นี้ผม ยังสงสัยอยู่นะว่า ใจตัวเนี้ยรู้ตัวเนี้ยถือว่ามีอวิชชา อยู่ไหมครับ
คือ
และถือว่า อันเนี้ยถือว่าเป็นการรู้ที่ยังมีตัวมีตนอยู่ไหม แล้วต่อไปเนี่ยผมจะทำวิปัสสนาอย่างไรต่อครับ อาจารย์ครับ
โอเค ทีนี้ทั่วๆไปตอนนี้มีเขาจะทำให้มันว่างลักษณะที่ไปอยู่กับว่าง ลักษณะที่อยู่เนี้ยมันเหมือนว่าง แต่นี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใจจิตใจมโนมนะที่บอกว่ามันจะมีสัญญารู้อยู่ มีอยู่เสวยใจรู้อยู่ใช่ไหมรู้ออกมาจากใจแล้วออกมาการทำเห็นไหมรู้จากใจแล้วออกมากระทำ คือจริงๆแล้วมีจิต จึงไปรู้อาการของห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือรู้ไปรู้อันนี้ไปรู้การกระทำทั้งหมดยังมีรู้อยู่ไงตรงนี้มีสัญญาขันธ์อยู่ อันเนี้ยถ้าจะทำนิโรธเหตุเมื่อกี้ที่เล่าถึงพระอัสสชิ สอนพระโมคคัลลาบอกว่าเหตุเกิดที่ไหนให้ดับไปที่นั่นเมื่อกี้เขาบอกว่าเหตุเกิดจากจิตไปทำอะไรรู้ว่า มันออกมาจากจิตไปทำอะไร นั่นแสดงว่าเหตุคือรู้ มันจึงไปรู้ทำโน้นไปรู้อันโน้นรู้อันนี้แสดงว่าเหตุใหญ่คืออันนี้ ยังโค่นอันนี้ยังวางอันนี้ไม่ลง 90% หรือเท่าไหร่มันก็เป็นตัวนี้ เป็นอวิชชารวมตัวคือเป็นรู้อยู่นี่ เราจะทำไงให้สมาบัติให้พ้นจาก ไอ้จุดต่อมนี้ไปไง เห็นไหมเราเข้าใจอย่างนั้นแล้วรู้เห็นว่ามันส่งออกนอกก็ไปรู้ ก็คือรู้ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยไปรู้ แล้วถ้าอันนั้นดับหมดดับหมดแล้วอันนี้ค้างอยู่ยังไม่ไปเห็นไหมส่วนใหญ่จะค้างนี่แล้วก็คิดว่าว่างแล้วเป็นนิพพาน ตอนนี้เนี่ยเราไปฟังคนอื่นที่เขาว่างอยู่นะแล้วหรือไม่คนที่ฟังกันใน TikTok อะไรเนี่ยแต่ว่าง ไอ้ว่างเนี่ยไม่มีตัวตนว่างรู้อยู่ ปัจจุบันเนี่ยเรารู้เนี่ยไอ้ตัวรู้เนี่ยมันไม่มีตัวนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นพลังงานชิ้นที่เล็กมากคือเกิดดับอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าท่านบอกอย่างนี้ มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาพอเราไปอยู่กับมันปั๊บพอใจกับมันปั๊บ มันจะเหมือนจะเถียนเลย เหมือนเนี้ยแสงสว่างถ้าเราไม่ได้ใส่ใจมันไม่ได้เกิดดับตลอด เราไม่รู้ทั้งการเกิดดับเราไม่ได้เข้าไปถึงจุดที่มันเกิดดับจริงๆเราไม่ได้เข้าไปในมันเราไม่ได้เข้าไปมันแต่เอามันเป็นฐานไปรู้อันอื่น เพราะฉะนั้นเหตุเกิดที่ไหน ให้ดับที่เหตุผลจะไม่ตามมาแต่นี่เหตุยังไม่ได้ดับยังไม่ได้รู้การดับที่เหตุ ถ้าเหตุไม่ประจักษ์คือยังไม่เป็นโสดาบันไม่อยากสักกายทิยังไม่ขาด จากความเป็นตัวตนที่รู้อยู่ แม้แต่โสดาบันก็ยังไม่ได้ แต่เขากำลังกระหยิ่มยิ้มย่องว่ารู้สภาพว่างพวกนี้เป็นอรหันต์กัน แต่จริงๆแล้วเหตุนั้นมันเกิดจากรู้นั่นแหละ ที่ว่าเป็นใจเนี่ยจิตนั่นแหละเพราะว่าจิตใจเนี่ยเอาเข้านิพพานไม่ได้เมื่อมีจิตก็ต้องมีเจตสิกที่ไปรู้หรือรู้อยู่มันก็มีเจตสิกอยู่ในตัวอยู่นะจริงๆแล้วคือรู้ความว่างรู้ความมีรู้ความเป็นมีสัญญาอยู่จึงรู้ว่ามันมีสภาพรู้อยู่ เป็นจิตเจตสิก แล้วก็จะถึงส่งมาส่งรู้รูปอีกทีนึง แต่นี้ถ้าไปยึดอันนั้นอยู่มันก็ไปไม่ได้ไง มันต้องเข้าไปว่าอันเนี้ยเราติดอันนี้อยู่ทำสำนึกเรื่อยๆว่าเราติดอันนี้อยู่ มันถึงจะหมดไป พระอาจารย์บอกแล้วเนี่ยพระอาจารย์เห็นไหมก็ต้อง พอรูปหายไปรูปไม่ปรากฏ รู้เป็นความคิดรู้อยู่มันมีรู้ไปรู้ความคิดรู้ความทรงจำเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เสร็จแล้วก็กลายเป็นงุ้งงิ่งเพราะไม่อ่านมันแยกจากกันไง ไอ้ปรุงก็ปรุงไปก็เลยเป็นงุ้งงิ่งงุ้งงิ่งงุ้งงิ่งแล้วก็หายใช่ไหมเนี่ยเราเห็นอาการของมันชัดเพราะไอ้พวกนี้หายไปหมด สภาพรู้มันไม่ปรากฏเพราะมันอาศัยเกิดกันนี่ถึงจะรู้ว่ามันมีตัวมันน่ะตัวจิตเนี่ยใจมันว่าที่เป็นสภาพรู้เนี่ยเมื่ออาศัยแล้วจึงไปรู้พวกนี้ รู้มีอาการ5อย่างแต่ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวจิตที่เป็นสภาพรู้นั่นแหละแต่พอเราพูดถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารเราคิดมันเป็นรูปไป เป็นเห็นเป็นนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอย่างนี้เลย แล้วก็คิดว่าจิตมันคือนิ้วก้อยอย่างเงี้ยต้องมีนิ้วก้อย แต่ที่ไม่ใช่สภาพรู้มีขึ้นมาจึงไปเกิดเป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พอนี้หายไปปั๊บ สภาพรู้ มันจะปรากฏไหมอ่ะ วิญญาณก็ไปด้วย อวิชชาปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณังปัจจยาแปลว่าเป็นปัจจัยทำให้เกิดพอมาสร้างสังขารแล้วก็เอาวิญญาณไปเกิดตามสังขาร ถ้าวิญญาณเกิดที่ไหนก็รับรู้สิ่งที่นั่นก็เกิดอวิชชาที่ตรงนั้น เมื่อไม่มีอาการของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วมันจะไปเกิดกับอะไรอ่ะ เพราะไม่มีปรากฏการณ์ของรูปเวทนาที่ท่านไปรู้อยู่แสดงว่าอยู่ก็ไอตัว ซึ่งเป็นสภาพรู้ก็คิดว่ามา ในเมื่อที่จริงก็เคยอธิบายว่าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีจิตมีวิญญาณจึงไปรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณปรากฏว่าตัวมันเองก็เป็นอันหนึ่งของอาการของจิตเหมือนกันตัววิญญาณเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากอวิชชาอวิชชาวิญญาณก็อวิชชากับจิตก็คือตัวเดียวกัน ความทะยานอยากเขาเลยสร้างกายขึ้นมาเพื่อให้เป็นฐานเกิดของวิญญาณ ถามว่าฐานประมาณไหนลงมากินง้วนดินเมื่อไหร่ มันก็เริ่มก่อสังขารขึ้นมาเมื่อนั้น ถ้าเป็นจิตอย่างเดียวก็ไปรู้อย่างเดียว แล้วก็คลองอยู่งั้นตายเกิดดับดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่งั้น แต่นี้มันละเอียดไม่พอมันก็เลยไม่เห็นแต่พอพระเจ้ามาบอกว่า อะไรก็ช่างเป็นตุ่มเป็นต่อมอยู่ ถ้าการสมาบัติของพระเจ้าคือสมาบัติที่ไม่มีเป็นเราก็ไปอย่างที่บอกเรื่องอธิบายเลยทำไมเป็นสัตว์นรกทำเป็นเทวดาเป็นอะไรเป็นพรหมทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าความคลองความมีความเป็นไงถ้าว่างอยู่โอกาสที่เป็นพรหม กันจำนวนมากก็จะว่างอย่างนี้กี่ชาติแล้วถึงจะเฉลียวใจแล้วมาทำให้มันจบ